สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชม โขลนทวารที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพธิ์และที่วัดกัลยาณมิตร ราชวรมหาวิหารกันค่ะ โขลนทวารก็คือประตูที่สร้างขึ้นชั่วคราวสำหรับใช้ในพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคล และขจัดความอัปมงคล การประกอบพิธีเรียกว่าพิธีโขลนทวารหรือพิธีเบิกโขลนทวารซึ่งปรากฏอยู่ในตำราพิชัยสงคราม ซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ โขลนทวารมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราชนะคะ โดยพิธีหลวงจัดขึ้นสามวาระนะคะ คือในการยกทัพออกจากเมืองเพื่อไปทำศึกสงครามทำให้เกิดขวัญและกำลังใจในการรบเอาชนะข้าศึกศัตรู และในการรับกองทัพที่ได้รับชัยชนะกลับมา และในการรับช้างสำคัญเข้าเมือง ก่อนจะประกอบพิธีสมโภชขึ้นระหว่างในเมืองหลวงค่ะ สำหรับพิธีราชจะเกี่ยวข้องกับการตาย มีการสร้างประตูป่าสำหรับชักศพลอดผ่าน จากบ้านไปยังวัดเพื่อทำพิธีเผาหรือฝัง หรือเก็บไว้รอทำพิธี ต้องตั้งประตูป่าตรงประตูที่จะนำศพออก โดยการนำกิ่งไม้สองกิ่งมาปักตั้งปลายขึ้น จับเป็นวงโค้งผูกประกบกัน เอาปลายเท้าศพหันเข้าประตูป่าก่อน เพื่อไม่ให้วิญญาณผู้ตายมองเห็นบ้าน ทำให้เกิดอาลัยหวนกลับบ้านเสร็จแล้วก็รื้อประตูป่าทิ้งทันที เพื่อทำลายเส้นทางไม่ให้วิญญาณจำทางเข้าบ้านได้ จากที่ปรากฏในนิราศท่าดินแดง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงกระทำพิธีเบิกโขลนทวารบริเวณวัดไทร และในคราวที่พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือรัชกาลที่สามทรงยาตราทัพไปตั้งรับทัพพม่าที่ตำบลปากแพรก เมืองกาญจนบุรีเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสาม ครั้งนั้นได้ทรงกระทำพิธีเบิกโขลนทวารที่วัดจอมทอง หรือวัดราชโอรสารามราชวรวิหารในปัจจุบันนี้ค่ะ ในปัจจุบันนี้พบโขลนทวารในลักษณะรูปแบบซุ้มประตูจีนในพระอารามหลวงสองแห่งของกรุงเทพมหานครคือที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของวิหารพระโลกนาถค่ะ และที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของวิหารหลวงพ่อโตหรือซำปอกงค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ